ครับสวัสดีครับในวิดีโอชุดนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่ประยุกต์ใช้ในงานธุรกิจในปัจจุบันนะครับ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับในปัจจุบันเนี่ยมีการนำนะครับเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในหลากหลายสาขาวิชาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาด้านธุรกิจด้านอุตสาหกรรมการแพทย์ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทั้งนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับในการประกอบธุรกิจการทำงานนะครับการศึกษาหาความรู้นะครับซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพของชีวิตของคนในสังคมนี้ดีขึ้นนะครับ ที่แน่ๆก็คือเพื่อที่จะทำให้เกิดความง่ายความสะดวกสบายความรวดเร็วนะครับทันเหตุการณ์ในการดำเนินชีวิตและก็ในการดำเนินงาน นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับก่อนว่าคืออะไรนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่ เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บข้อมูล นะครับและการประมวลผลจะสังเกตเห็นว่าคำว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยก็คือการเก็บข้อมูลเสร็จแล้วเอาข้อมูลนั้นมาประมวลผลเสร็จแล้วก็นำเสนอในรูปแบบต่างๆหรือที่เขาเรียกว่าการเผยแพร่นะครับในรูปแบบต่างๆนะครับนั่นคือเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อีกคำหนึ่งที่เราจะได้ยินบ่อยก็คือระบบสารสนเทศนะครับคำว่าระบบสารสนเทศนี้ก็คือเป็นกระบวนการภายในนะครับองค์กรนะครับ ที่มีขั้นมีตอนในการจัดเก็บข้อมูลนะครับเสร็จแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการ ประมวลผลแล้วก็นำเสนอนะครับก็จะกลายมาเป็นระบบสารสนเทศนะครับซึ่งจะมีกระบวนการอยู่3ส่วนก็คือส่วนนำเข้าที่เรียกว่า input นะครับส่วนประมวลผลที่เรียกว่า process แล้วก็ส่วนแสดงผลที่เรียกว่า output นะครับ เรามาดูการนำเทคโนโลยีนะครับไปประยุกต์ใช้ในงานในภาคธุรกิจนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับก็คือการเอาเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้ในการจ้างงานของบุคลากรนะครับโดยทุกวันนี้นะครับ มีหลายบริษัทที่ได้นำระบบ AI ที่เขาเรียกว่าระบบอัจฉริยะนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการจ้างบุคลากรนะครับโดยใช้หลักการของการระบบ NLP นะครับหรือเขาเรียกว่าการประมวลผลภาษาแบบธรรมชาติเพื่อช่วยในการคัดกรองคนนะครับโดยผู้สมัครจะทำการกรอกข้อมูลตัวเองที่เขาเรียกว่าเป็น CV หรือ Resume เนี่ยเข้าไปในระบบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยในระบบ AI เองเนี่ยมันจะนำข้อมูลเข้าไปทำการประมวลผลว่า คนที่กรอกเข้ามาเนี่ยเขามีข้อมูลอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นที่อยู่ทักษะความสามารถนะครับ การศึกษาเป็นอย่างไรความชอบความถนัดอะไรทั้งหมดเอาข้อมูลเข้าไปประมวลผล จากนั้นปุ๊บระบบมันจะทำการ วิเคราะห์ นะครับ เสร็จแล้วก็แสดงผลออกมา ให้รู้ว่าคนนี้มีคุณสมบัติในการทำงานด้านนี้หรือไม่ นะครับ ซึ่งตอนนี้มีหลายบริษัทก็ถูกนำไปใช้ในฝ่ายเขาเรียกว่าฝ่ายบุคคลที่เรียกว่าฝ่าย HR นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่หนึ่งนะครับในการนำไปประยุกต์ใช้นะครับ อันที่สองนะครับ ในส่วนของ Cyber Security ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็มีการนำเทคโนโลยีนะครับไปใช้ในการ ตรวจสอบระบบความปลอดภัยนะครับ โดยเฉพาะการนำเข้าข้อมูลที่แปลกปลอมนะครับ ซึ่งในระบบ อัจฉริยะตัวนี้นะครับ มันสามารถตรวจจับนะครับ สิ่งที่ไม่พึงประสงค์หรือเขาเรียกว่าสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาสู่ในระบบนะครับ ซึ่งจะตรวจสอบความผิดปกตินะครับ ตรวจสอบความผิดปกติ นะหรือตรวจจับโปรแกรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ จากนั้นมันก็จะฟ้องขึ้นมาในระบบบอกว่าข้อมูลที่ส่งเข้ามาเนี่ยนะครับ มีความไม่ปลอดภัย นะครับ ถ้าเกิดเป็นระบบอินเทอร์เน็ตมันจะไม่ยอมให้เปิดหน้าจอเพจเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบความปลอดภัยอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีไว้เพื่อป้องกันการจู่โจม เนื่องจากว่า ภัยธรรมชาติของทางด้านอินเทอร์เน็ตมีค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างที่เคยนำเรียนไปแล้วว่าอินเทอร์เน็ตมันมีประโยชน์มาก มันก็มีโทษเช่นเดียวกัน เพราะนั้นเนี่ยในระบบ Security ตรงนี้ก็จะเป็นระบบหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยในการป้องกันระบบนะครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ การนำเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในการคาดการตลาดนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้หลักการของการเรียนรู้เครื่องเราเรียกว่า Machine Learning นะครับ มาทำการคาดเหตุการณ์นะครับหรือเขาเรียกว่า คาดเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตลาดหุ้นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะนำข้อมูลทั้งหมด คือนำข้อมูลย้อนหลังที่มีจำนวนปริมาณมากๆ ที่เขาเรียกว่า Big Data เนี่ยมาทำการประมวลผลว่า เมื่อมีข้อมูลอย่างนี้แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะเป็นอย่างไร นะครับ ซึ่งตรงนี้ในระบบเทคโนโลยีนะครับที่เกี่ยวกับ Machine Learning เนี้ยมันสามารถดำเนินการได้นะครับ บางทีเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์นี้สามารถเรียนรู้เองได้ แล้วก็สามารถให้คำตอบในสิ่งที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการคาดการณ์ด้านการตลาด ทีนี้ในส่วนของธุรกิจเองนะครับ ที่เป็นธุรกิจย่อยลงมาเขานำมาใช้ในส่วนไหนนะครับเขาจะนำมาใช้ในส่วนที่นำพฤติกรรมการบริโภคของลูกค้าเนี่ยมาทำการวิเคราะห์ครับว่าลูกค้าต้องการสินค้าประเภทไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจผู้บริหารในการวางแผนการผลิตนะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของการคาดการณ์ การวิเคราะห์ลูกค้านะครับ ในการวิเคราะห์ลูกค้าเนี่ยก็นะครับสามารถดำเนินการได้โดยมีการสำรวจข้อมูลของผู้บริโภคทั้งหมดนะครับ ตรงนี้จะเน้นในเรื่องของการเก็บข้อมูลผู้บริโภคมาทำการวิเคราะห์นะครับ จากนั้นก็จะทำการ สรุปผลออกมาว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอย่างเช่นต้องการลูกค้าใช้ช่องทางไหนมากที่สุด นะครับยกตัวอย่างเช่นเวลาที่มีการโปรโมทบน Facebook นะครับโปรโมทสินค้าบน Facebook เนี่ย ระบบมันจะไปเช็คว่ามีการกดไลค์กี่ครั้ง นะครับมีการกดไลค์กี่ครั้งมีการมีส่วนร่วมกี่ครั้งมีการเม้นกี่ครั้งมันจะเอาข้อมูลทั้งหมดตรงนี้มาทำการประมวลผลให้นะครับเพื่อทำการวิเคราะห์ว่าลูกค้าคนไหนมีปฏิสัมพันธ์มีความชอบมีความสนใจรวมไปถึงเรื่องของ ลูกค้าวัยไหนช่วงอายุประมาณไหน ถึงจะ เข้ามามีส่วนร่วมกับสินค้าและบริการที่เราได้เผยแพร่ไป ทั้งหมดตรงนี้ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับซึ่งมีประโยชน์มากในเรื่องของภาคธุรกิจนะครับ อันต่อมานะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการแจ้งใบเสร็จรับเงินแล้วก็ใบแจ้งหนี้นะครับจะเห็นว่า ในเรื่องของ ใบแจ้งหนี้หรือใบเสร็จรับเงินเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์นะครับที่จะทำหน้าที่ในการ ดึงข้อมูลนะครับออกมาว่าในรอบนี้ในช่วงวันนี้เท่านี้ปุ๊บเนี่ยมีลูกค้าคนไหนที่เราจะสามารถแจ้งข้อมูลให้เขาได้รับทราบเพราะนั้นเนี่ยในระบบเองมันจะเช็คตามวันเวลานะครับที่เราได้ตั้งไว้ว่าถึงวันนี้ปุ๊บเราต้องมีการแจ้งแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่จ่ายเงินชำระเงินแล้วก็จะให้ระบบนี้ทำการส่งใบเสร็จอัตโนมัติออนไลน์ไปเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นระบบอัตโนมัติหมดนะครับรวมไปถึงเรื่องของตอนนี้ได้มีเทคโนโลยีเรื่องของการตอบโต้อัตโนมัติเข้ามาช่วยตรงนี้ด้วยนะครับเวลาที่ลูกค้าเนี่ยมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อสักถามนะครับตรงนี้ก็เป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือภาคธุรกิจนะครับ ต่อมานะครับข้อที่6เนาะการรีวิวข้อเสนอทางธุรกิจนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาได้นำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ข้อเสนอทางธุรกิจนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับขอบเขตของงานราคาตรวจสอบประวัติและข้อเสนอทางธุรกิจได้ตัวนี้เรามองไปที่เรื่องของรีวิวสินค้าก็ได้นะตัวนี้นะครับว่าในส่วนของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับที่เขาเข้าไปมีส่วนร่วมในการ ดูสินค้าเราในระบบออนไลน์เขามีปฏิสัมพันธ์กับระบบอย่างไร นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นข้อมูลหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการเองนะครับสามารถนำข้อมูลการรีวิวตรงนี้ไปทำการปรับปรุงสินค้าและบริการของตัวเองแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคเองสามารถเข้าไปดูได้ว่า สิ่งที่เราจะบริโภคตรงนี้ มันดีขนาดไหนว่าบางทีเนี่ยนอกจากรีวิวแล้วมันมีการให้แต้มให้ดาวด้วยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเลย เช่น เราใช้บริการ Grab เนี่ยนะครับสังเกตว่าเราจะกินร้านไหนเราจะสั่งร้านไหนมันจะมีการให้แต้มให้คะแนนดาวด้วยรวมถึงผู้ที่เป็น พนักงานในการส่งนะครับพนักงาน Grab เนี่ยนะครับ เขาก็จะมีดาวให้ด้วยว่าคนนี้นะครับมีการให้บริการเป็นอย่างความรวดเร็วตรงต่อเวลานะครับมารยาทต่างๆนานาก็จะมีการให้ดาวตรงนี้ก็เรื่องของการรีวิวนะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งหมดนะครับจะถูกนำมาช่วยในการ วิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับบทบาทตัวต่อมาคือผู้เสมือนหรือเรียกว่าแชทบอท นะครับตอนนี้ก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง นะครับจะเห็นว่า ในการค้าขายผ่านแพลตฟอร์มทางออนไลน์ตัวนี้จะมีตัวแชทบอทนี้เป็นตัวช่วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE หรือ Facebook สังเกตว่าเวลาท่าน มีการสอบถามเข้าไปในแพลตฟอร์มนั้นเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะมีการตอบโต้ทันทีนะครับโดยตัวแชทบอทเนี่ยมันจะมีการ list คำถามเบื้องต้นไว้ว่าคำถามในที่คนใช้บ่อยคนถามบ่อยคนถามบ่อย นะครับจากนั้นก็ทางฝั่งสถานประกอบการเองเขาก็จะมีคำตอบให้คำตอบให้คำตอบให้ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราไปถามตรงกับสิ่งที่เขาวางระบบไว้ระบบมันจะตอบให้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าเราได้คำตอบเร็วนะเราได้คำตอบเร็ว สามารถมีปฏิสัมพันธ์ได้ทันทีเลยนะครับ ถ้าเป็นคำตอบใหม่ปุ๊บเนี่ยไอตัว ระบบเนี่ยมันก็จะไปรวบรวมนะครับคำตอบใหม่แล้วมันก็จะหาคำตอบนะครับอาจจะเป็นคำตอบจาก ผู้ประกอบการมาตอบเองหรือ เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลในระบบเองเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งใช้นานไปเท่าไหร่นะครับไอ้คำถามนี้มันก็จะเยอะขึ้นคำตอบก็จะเยอะขึ้นพอลูกค้าเข้ามาใช้มันก็จะสามารถครอบคลุมในประเด็นที่ต้องการถาม อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของระบบออนไลน์ในทุกวันนี้นะครับมีทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถดำเนินการได้ 24 ชั่วโมงนะครับคุณถามตอนไหนตอบตอนนั้นนะครับโดยที่ไม่ต้องรอพนักงานนะครับก็ตัดประเด็นในเรื่องของพนักงานได้โดยเฉพาะในส่วนของแชทบอทเนาะมันไม่มีอารมณ์ในการตอบถูกไหมครับมันไม่มีอารมณ์ในการตอบถ้าบางทีถ้าเกิดคนตอบเองเนี่ยถ้าเกิดมีคนถามไปบ่อยๆถามไปบ่อยๆพวกนี้ถ้าคนตอบเองบางทีอาจจะมีอารมณ์ตอบโต้กันแต่ในส่วนของแชทบอทมันเป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นระบบเทคโนโลยีมันไม่มีอารมณ์มันตอบตามคำถาม เหมือนกันเลยนะครับอันต่อมาครับข้อที่8ครับ เป็นเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับ NLP ก็เหมือนเดิมครับส่วนมากเนี่ยจะเห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เขาใช้ในทุกวันนี้เทคโนโลยีก็คือเป็นระบบ AI นะครับระบบอัจฉริยะ NLP ก็ระบบเรียนรู้แบบธรรมชาติ นะครับเพราะว่าระบบเรียนรู้แบบธรรมชาติคือมันเอาภาษาหรือเอาข้อความที่เราใส่เข้าไป คำว่าธรรมชาติก็คือนี้ผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ คำว่าภาษาธรรมชาติหมายความว่าเป็นคำพูดของคนอาจจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันแต่คนจะพูดไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพูดไม่เหมือนกันในระบบ NLP นี่มันจะสังเคราะห์ไอ้สิ่งที่คนพูดไม่เหมือนกันเนี่ยเพื่อที่จะ วิเคราะห์มาว่าเขาต้องการสิ่งนี้แหละ นะครับอันนี้แหละคือเป็นระบบใหม่ นะครับที่ใช้ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในระบบนี้นะครับมันก็จะมีการนำข้อมูลที่ได้จากหลากหลายความคิดหลากหลายคำพูดนะครับมาทำการวิเคราะห์นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะ มาดูว่าไอ้สิ่งที่เขาใส่ข้อมูลเข้ามาถามข้อมูลเข้ามาจริงๆคำตอบเขาต้องการคำตอบอะไร นะครับผมยกตัวอย่างเช่น จะถามราคา อาจจะบอกว่า มะม่วงราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดเป็นเราถามว่าขอราคามะม่วง ก็ใช่ใช่ไหม มะม่วงราคาเท่าไหร่ก็ใช่ มันมีคำถามเยอะแต่อาจจะถามไม่เหมือนกันแต่จุดมุ่งหมายเดียวกันคือราคามะม่วง นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นระบบเดิมนี่ถ้าถามไม่ตรงมันตอบไม่ได้นะครับมันตอบไม่ได้ นะครับระบบ เดิมๆเนี่ยในระบบออนไลน์ก็เหมือนกันถ้าท่านถามไม่ตรงมันจะตอบไม่ได้เลย แต่ในระบบ NLP มันจะนำคำถามทุกคำถามมาทำการวิเคราะห์และสรุปออกมาว่าคำถามนี้ต้องการคำตอบอย่างไรแล้วมันก็จะคำตอบที่ถูกต้องให้กับลูกค้า นะครับนี่คือความหมายของ การใช้เทคโนโลยี NLP นะครับเข้ามาใช้ในเทคโนโลยีในธุรกิจนะครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาข้อที่ 9 คาดการณ์การใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของระบบนะครับ ในส่วนของ การใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของระบบนะครับ คำว่าช่องโหว่ของระบบคืออะไรนะครับคืออย่างที่ผมเคยเกริ่นนำไปหลายหลายครั้งแล้วถ้าเกิดได้ติดตาม วิดีโอมาอย่างต่อเนื่องว่าในส่วนของเทคโนโลยีเองเนี่ยมันดีก็จริงนะครับแต่บางอย่างมันก็ยังมีช่องโหว่อยู่นะครับมีช่องโหว่อยู่มีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเมื่อมีความเสี่ยงอย่างนี้แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับ ในระบบ AI เนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการคาดการณ์ล่วงหน้าว่า ความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมันคืออะไรแล้วเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไรนะครับถ้าเกิดพูดถึงตรงนี้ มันจะไปพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยหรือ security มากกว่านะครับ คือป้องกันไว้ก่อนอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไอ้ตัวระบบของเราเนี่ยมันตรวจสอบว่าไอ้คนที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยระบบมันจะไม่อนุญาตให้ใช้งานอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันนะครับการปิดช่องโหว่กับระบบนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นการป้องกันความเสียหายให้กับสถานประกอบการนะครับนะมันก็จะมี อย่างการใช้ระบบ Windows เนี่ยท่านจะสังเกตเห็นเลยว่า เปิด เว็บบางเว็บขึ้นมานะครับ เปิดเว็บบางเว็บขึ้นมาถ้าเกิดในคอมพิวเตอร์ท่านเนี่ยมีระบบ Security ก็คือระบบป้องกันความ ระบบความปลอดภัยมันจะเตือนทันทีว่าเว็บนี้เป็นเว็บอันตราย นะครับ ไม่อนุญาตให้ใช้มันเปิดไม่ได้เลยนะครับไม่ให้เปิดเลย นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งหรือบางเว็บเนี่ยนะครับเห็นว่ามันจะเตือนทุกวันนี้มันจะมีเตือนบอกว่า เว็บไซต์ที่ท่านเปิดเนี่ยเป็นเว็บที่ใช้ระบบคุกกี้นะคุกกี้คืออะไรคำว่าระบบคุกกี้คือเป็นระบบในการเก็บสถานะการใช้งานของเรานะครับเพราะนั้นมันจะถามก่อนว่าท่านอนุญาตไม่อนุญาต สิ่งต่างๆพวกนี้ครับก็คือเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการปิดช่องโหว่ระบบเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงขึ้นนะครับ อันต่อมานะครับ เป็นข้อมูลนะครับเชิงลึกนะครับจากโซเชียลมีเดียนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ ข้อมูลองค์กร นะครับก็คือฐานข้อมูลองค์กร นะครับ ในเรื่องของฐานข้อมูลองค์กรในการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับตรงนี้ก็คือเวลาที่เราจะเก็บข้อมูลใดๆก็ตามนะครับมันมีข้อมูลที่ค่อนข้างมากคือมันไม่ได้เก็บแค่ครั้งเดียวมันเก็บไปเรื่อยๆนะครับปีกี่ปีกี่ปีเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเพราะนั้นเนี่ยข้อมูลทั้งหมดที่มีการดำเนินการมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจะถูกจัดเก็บไว้นะครับนะ ถ้าเกิดไม่มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยปุ๊บท่านจะเก็บอย่างไรเก็บใส่แฟ้มกระดาษเก็บใส่บิล เก็บไว้แล้วเกิดความเสียหายได้ไหมเกิดได้ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเกิดเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยนะครับ เราก็สามารถจะเก็บข้อมูลพวกนี้ได้หมดเลยจะกี่ปีกี่ชาติแล้วก็เก็บได้หมดเลยครับเก็บในระบบฐานข้อมูลได้เลยหลังจากนั้นเวลาที่จะนำออกมาใช้งานท่านก็สามารถประมวลผลมาใช้งานได้เลยนะครับอันนี้มองที่เรื่องของการเก็บข้อมูลที่ มีปริมาณเยอะๆนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ว่าเนี่ยเรายังสามารถกำหนดได้ว่าข้อมูลไหนที่จะเผยแพร่ เป็นข้อมูลไหนที่จะเก็บไว้ในองค์กรไม่ให้คนอื่นใช้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ครับจากการนำเสนอนะครับวิดีโอชุดนี้มานะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับจนจบวิดีโอนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวิดีโอต่อไปนะครับก็ฝากท่าน นะครับได้ติดตามนะครับเพื่อประโยชน์แล้วก็เพื่อความรู้ส่งเสริมนะครับนอกจากจะเรียนรู้ผ่านวิดีโอชุดที่นำเสนอได้แล้วนะครับท่านยังสามารถที่จะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับในระบบโซเชียลอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับในวิดีโอนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ